เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
You know it justice.
เฮ้ยเกาะขาว
ก็แตกดิ
Ready, set,
สุนหมดแล้วเนี่ย
ซ้ายมาซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหซ้ายจะตายแล้ว
What are you doing, step bro?
เฮ้ยโอ้โห ยิงยิงมัน ยิงมัน เอ้ยโอ้โห
All those bomb bots.
ว่ากูเอาเรื่องปะ
Got a squad mate's banner.
ไม่เฉยๆอ่ะ หยอกหยอก
เฉยๆอยู่ กูกลัวเรื่องชีวิตยาก
เอ้ยนะ เออเออเออ ยังไง บุย โอ้โหเขาติด โอ้โหเขาติด เดี๋ยวนึง เฮ้ย จะเข้าไปคนเดียวทำไมวะ
กูโดนลูกศร
อย่า
มันเจ็บหมดเลยทุกตัว
ไม่เจ็บเลยเหรอ
เจ็บเลยก้าเจอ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 ก้าเจอ เอาให้ตายก้า
บู
โอ้ my god
บู บ้าอย่าใจเย็น
สวยก้าละลัด
แต่
เอ้ยเอ้ยขอของจะจะเอาเกาะจะเอาเกาะ
ขอโทษ นั่นนะเกาะตรงนั้นมีเกาะเกาะฟ้า อุ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย
เรียบร้อยแตกไอ้ก้าแตก เจ้า
วัดแต่ปากโหวัดแต่ไปไหนเจอคนเหรอ บ้านะ
ไปบวก
เฮ้ยมีคนมอง
I think someone's targeting me.
ไหน
มีคนมอง
ไหนมอง
<laughs> มีคนมองจริงๆนั่นไง
Copy that. Follow the tunnel.
ตื้อดื้อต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 ื้อ
They've laid traps.
เฮ้ยมันมี
Trap nearby.
กับดัก
โอ้
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ตายแล้ว ไอ้แพทไฟเดอร์
กล้า
เลือดเหลือง
กล้ามึงมึงเตรียมอัดเตรียมอัดไฮไลท์กูเลยอ่ะ
อ่ะ นี่เกม โอ้โหโอ้โหโอ้โหห้าสิบ damage
ตามมาเลย
เอ้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
บู
ก้าวกูไม่เล่นแล้วกูไปละ
บู บู
กูไปละ
บู
กูไป